ก็ขอกล่าวคำสวัสดี ให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเอง อยากจะพูดกับพี่น้องพลมารีแล้วก็พี่น้องที่ไม่ใช่คณะพลมารีนะครับว่าเรากำลังมีเหตุการณ์ที่สำคัญในปีนี้นะครับนั่นก็คือการฉลองหนึ่งศตวรรษกิจการแห่งรักและศรัทธาในพระมารดามารีหรือพูดภาษาง่ายๆว่า100 ปีนะครับตั้งแต่ที่ได้ตั้งคณะพลมารีพ่อเป็นพลมารีตั้งแต่เล็กนะครับจำได้ว่าที่ชอบมากนะแล้วก็ยังติดตาตึงใจอยู่ถึงทุกวันนี้ก็คืองาน RTS นะครับคืองานที่เปรซิเดียมต่างๆมารวมกันแล้วก็มาปฏิญาณตนเองนะถวายตนให้กับพระแม่มารีในฐานะที่เป็นสมาชิกนะครับวันนั้นก็จะนอกจากถวายตัวแล้วก็มีมิสซาแล้วก็มีการละเล่นกันนะครับพอจำได้ว่าก็มีการจับฉลากนะฮะและปรากฏว่าพี่น้องคงจะรู้จักคุณพ่อท่านหนึ่งชื่อคุณพ่อหลุยซึ่งเป็นพระสงฆ์ซาเลเซียนนะ เผอิญท่านเป็นคนที่ศีรษะล้านนะฮะปรากฏว่าจับฉลากได้อะไรนั้นไหมครับได้หวีครับโอ้ทุกคนหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยว่าแม่ช่างเหมาะเหลือเกินนะครับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคณะพลมารีในโอกาสฉลอง100 ปีทางคณะกรรมการเขาอยากให้พลมารีทุกคนนะครับได้มองถึงอดีตว่าท่านบราเดอร์แฟรงค์ดรัฟได้ก่อตั้งพลมารีเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรแน่นอนก็เพื่อพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้าและเพื่อตัวเราจะได้พัฒนาความรักความศรัทธานะครับของเราแล้วก็สามารถที่จะทำหน้าที่รับใช้พระศาสนจักรไปเยี่ยมเยียนคนเจ็บคนป่วยคนทิ้งวัดทิ้งวาอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของอดีตพี่น้องเรากำลังเตรียมสมัชชาใหญ่และสมัชชาใหญ่เนี่ยก้าวไปด้วยกันเนี่ยเน้นบทบาทของฆราวาสแพร่ธรรมพลมารี100 ปีที่แล้วนะฮะก่อนสังคายนาอีกนะครับได้มีจิตอารมณ์ของการแพร่ธรรมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วมีจิตอารมณ์แห่งความรักความศรัทธาต่อแม่พระพี่น้องนักบวชเขามีคณะแม่พระเยอะแยะไปหมดเลยนะครับและพวกเราฆราวาสล่ะครับที่รักและศรัทธาต่อแม่พระเราไม่เลือกล่ะครับที่เราจะมารวมกลุ่มกันเป็นต้นคณะพลมารีเนี่ยให้เราจะได้มีความรักความศรัทธาต่อแม่พระมากขึ้นนะแล้วเราก็สามารถทำหน้าที่รับใช้พระศาสนจักรมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาส100 ปีพ่ออยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องทั้งที่เป็นพลมารีและไม่ใช่นะครับขอให้เรามาร่วมฉลองระลึกถึงวัตถุประสงค์อันดีงามของคณะพลมารีนั่นก็คือการถวายเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าการปรับปรุงตัวเราให้เป็นลูกเป็นศิษย์ของพระคริสต์ให้เราเจริญชีวิตประกาศข่าวดีใหม่ของพระองค์